มื้อนี้ก็มาชวนพี่น้องกินมาชวนพี่น้องแซ่บอีกคือเก่านะครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ง่ายๆเลยบ้านๆเฮานี่พี่น้องแกงเห็ดขมครับแล้วก็มีตำบักแตงมีไก่ทอดพี่น้องมาบ่ว่าหลายมาแซ่บๆนำกันกับแซมพ่อบ้านอินดี้มื้อนี้รสครับพี่น้องปั่นข้าวเหนียวฮ้อนๆจักปั่นพี่น้องเอ้ยคลิปของเฮามื้อนี้ให้ชื่อว่าตำบักแตงแกงเห็ดขมกับไก่ทอดนะครับพี่น้องเอ้ยอืมจัดครับพี่น้องจัดจัดส่วนน้ำอยู่ส่วนจักบาทพี่น้องมาฝีมืออยากตกพี่น้องไม่ได้ถ่ายคลิปด่วนอยากสมจักหน่อยลองแกงเห็ดขมจักบาทพี่น้องนี่ครับสวัสดีนะครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับมามื้อนี้อยู่กับผมแซมพ่อบ้านอินดี้มื้อนี้ก็มาชวนพี่น้องกินมาชวนพี่น้องแซ่บอีกคือเก่านะครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ง่ายๆเลยบ้านๆเฮานี่พี่น้องแกงเห็ดขมครับแล้วก็มีตำบักแตงมีไก่ทอดพี่น้องมาบ่ว่าหลายมาแซ่บๆนำกันกับแซมพ่อบ้านอินดี้มื้อนี้รสครับพี่น้องปั่นข้าวเหนียวฮ้อนๆจักปั่นพี่น้องเอ้ยกินพออิ่มกินพอแซ่บนะครับพี่น้องมามาชวนพี่น้องกินข้าวนะครับปั่นหนึ่งพอละพี่น้องเอ้ยพออยู่พอกินมาเด้อครับพี่น้องมาเด้อแซ่บๆนำกันครับคลิปเหมือนของเฮามื้อนี้ให้ชื่อว่าตำบักแตงแกงเห็ดขมกับไก่ทอดนะครับพี่น้องเอ้ยอืมจัดครับพี่น้องจัดจัดส่วนน้ำอยู่ส่วนจักบาทพี่น้องมาฝีมืออยากตกพี่น้องไม่ได้ถ่ายคลิปด่วนอยากสมจักหน่อยลองแกงเห็ดขมจักบาทพี่น้องนี่ครับแกงเห็ดขมกับยังขมเพื่อเก่าครับพี่น้องเอ้ยได้กันมาเด้อครับพี่น้องมาเด้อครับมาแซ่บๆนำกันกับแซมพ่อบ้านอินดี้นะครับพี่น้องสุขูสุคนที่กำลังเบิ่งแซมพ่อบ้านอินดี้อยู่ตอนนี้นะครับจำนำตำแตงจังบาทไก่ทอดอืมได้กันได้กันให้ไก่ทอดพี่น้องอ่าพี่น้องเอ้ยถ้าเขามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมนะครับพี่น้องอย่าลืมไปหานั่งกินแซ่บๆมานั่งกินข้าวไปนำกันกับแซมพ่อบ้านอินดี้นะครับพี่น้องถ้ากินหยังบ่ออกว่าจะกินหยังดีกันนี่เลยนะครับพี่น้องตำบักแตงไก่ทอดแกงเห็ดบ่มีกับบ่มีหยังนะครับพี่น้องตำบักแตงกับไก่ทอดก็คือสิแซ่บแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยจัดไปครับ เดี๋ยวพี่น้องดอกเห็ดขมบักใหญ่ๆ ก็อย่าลืมนะครับพี่น้องเอ้ยฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้แซมพ่อบ้านอินดี้คือเก่านะครับพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้พ้อกันดูนะครับพี่น้องก็ขอโทษขออภัยคนดูขอโทษขออภัย เอฟ ซี นะครับพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้แซมพ่อบ้านอินดี้ป่วยนะครับพี่น้องกำลังรักษาตัวอยู่โดนๆนานๆจะได้มาถ่ายคลิปชวนพี่น้องกินชวนพี่น้องแซ่บแบบนี้นะครับพี่น้องเอ้ย ตำบักแตง ก็เป็นว่าแซ่บครับ ฝีมือตกหลายตกแห้งครับพี่น้องเอ้ย สีสันของพริกก็ยังหลายคือเก่าแต่รสชาติมือนี่ตกแห้ง บ่แซ่บบ่นัวให้สม อันแกงเห็ดขมบ่ต้องพูดถึงพี่น้อง มันก็ขมคือเก่ามันล่ะ อ้าสินี่ดอกเป็นไง ขมอำลำให้ ก็สิสิแซ่บแน่ก็แต่ไก่ทอดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อื้อหือ อยากกินข้าวยามใดเหงื่อไหลแตกพากๆพี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องสดตำเสียงเข้ามีไง สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็ พอดีแซ่บพอดีอิ่มนะครับพี่น้องข้าวเหนียวปั้นหนึ่ง กับตำบักแตงแกงเห็ดขมไก่ทอด พออยู่ครับพี่น้องเลย ถ้ากินหยังบ่ออกตำบักแตงกับไก่ทอดพี่น้องลองไปหามากินเบิ่งแซ่บคือเก่า บ่แซ่บก็ว่ามันแซ่บโลดแหล้วเนาะครับพี่น้องเอ้ยเอาจัดไปคำสุดท้ายครับ สดแกงเห็ดจักบาทพี่ดอกข้าวเหนียวพี่น้องเดี๋ยวหาดอกข้าวเหนียวมาสู่เบิ่ง นี่ครับ เดี๋ยวควรถวดๆเบิ่งไปยัง สุดยอด ฮ้อน สำหรับมื้อนี้แซมพ่อบ้านอินดี้ก็จะขอลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้นะครับพี่น้องไว้ไว้พ้อกันใหม่กับคลิปหน้า อี พี หน้านะครับพี่น้องแต่ช่วงนี้ก็โดนๆจะได้ลงคลิปนะครับพี่น้องเอ้ย รักษาตัวเจ้าของจังหน่อยดูแลเจ้าสุขภาพจังหน่อยบ่ไหวช่วงนี้แย่แย่แห้งนะครับพี่น้อง ลำไส้เป็นพิษนะครับพี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้แซมพ่อบ้านอินดี้ก็ กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกคนนะครับที่เขามา support ที่เขามาเบิ่งคลิป แล้วก็ติดตามนะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้แซมพ่อบ้านอินดี้ไปแล้วนะครับพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับบ๊ายบาย ไปพ้อกันใหม่นะครับพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ฝีมือตก บอกเลยว่าบ่ค่อยแซ่บปานใดแต่ก็อิ่มอยู่ ก็อย่าลืมไปหาแนวกินมานั่งกินข้าวไปนำกันกับแซมพ่อบ้านอินดี้นะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ไปแล้วนะครับพี่น้องเอ้ย